สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เย็นแล้วเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์บอกว่า ดีเลิศประเสริฐศรีกลับมาแล้ว <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจจริง คือตอนนี้เนาะ อ่า มันเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะปิดวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้ว ก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ ส่วน เอ่อ การปิดวงนะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นที่ อ่า สนามกีฬาเพชรบ้านแพงก็คือจะมี การประชันระหว่างสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์สองเวทีเนี่ยจะตั้งปะทะกันเลย แล้วทุกคนก็จะได้เห็นเวทีของสาวน้อย ลำเพลินโชว์ว่ามันอลังการสวยงามแค่ไหนนะฮะ ก็จะได้เป็นที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มั่นใจของเจ้าภาพกว่าร้อยคิวงานนะครับ ที่ได้หาสาวน้อยลำเพลินโชว์ไปทำการแสดงแล้ว แล้วก็เจ้าภาพใหม่ที่กำลังจะมา ตัดสินใจ หรือว่ากำลังจะเลือกสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไปเล่นในงานของท่านก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนตอนนี้ก็คือว่า ตัวผมเองก็ กำลังเตรียมงานหลาย ๆ อย่างนะครับ เกี่ยวกับสาวน้อยลำเพลินโชว์เรื่องของการโชว์เรื่องลำเรื่องเรื่อง เอ่อ หลาย ๆ อย่างนะฮะ ซึ่งเราก็ มาบอกหมดไม่ได้นะฮะ ซึ่งเชื่อเถอะครับว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้นะครับ ยิ่งใหญ่ อลังการแน่นอนนะฮะ นี่ ตอนนี้น้องฟอนก็กำลังไลฟ์สดซ้อมเพลงอยู่เนาะ ส่วนศิลปินส่วนใหญ่นะ ศิลปินส่วนใหญ่ของสาวน้อยลำเพลินโชว์เนาะจะเป็นศิลปินใหม่นะ แต่ที่ผมได้พูดคุยกับผู้บริหารเนาะว่า เดี๋ยวเราจะ ตกใจหมดนึกว่าใครมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะให้ศิลปินใหม่ๆเนาะต้องมีการเรียนร้องเล่นเต้นรำ ซึ่งจะได้เข้าคอร์ส ในการเตรียมความพร้อมสำหรับ ขึ้นเวทีทำการแสดง ซึ่งเราจะ เปิดวงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา นะครับ เราจะมีเวลา สอง เดือน ในการเตรียมทำโชว์ หลายๆโชว์ที่จะเกิดขึ้นบนเวที อ่าทุกทุกคนคงคาดหวังเนาะครับว่าเอ่อสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย จะ มีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่าเนาะจากที่ผมได้พูดคุยมาเนี่ยมันมีเรื่องแบบ ว้าวว้าวว้าวแน่นอนเลยนะ ทั้ง อ่าลำเรื่อง ลำเรื่องแบบทุกคนยังผมคิดว่าทุกคนยังไม่เคย ยังไม่เคยได้ ดูลำเรื่องเรื่องนี้นะมันอาจจะเป็นลำเรื่องที่ทุกคนได้รู้จักหลายๆคนแต่ยังไม่เคยเห็นบนเวทีหมอลำว่าจะลำเรื่องอะไรนะ นะฮะบอกใบ้ให้นิดนึงนะครับนี่บอกใบ้ให้นิดนึง นี่นะฮะบอกใบ้ให้นิดนึงนะฮะนี่ <laughs> ลำเรื่องลำเรื่องอะไรไม่รู้นะ <laughs> <laughs> แล้วส่วน ส่วนเอ่อโชว์บนเวทีเนาะตอนนี้ทีมงานครูเอ ครูปอ แล้วก็หลายๆคนแล้วก็ชุดแดนเซอร์แบบ โอ้โห จัด <coughs> จัดหนักจัดเต็มอ่ะ จัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวว่า ว่าจะหาไปแล้วจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ คุ้มแน่นอน แค่เห็นเวทีก็ว้าวแล้วนะ ส่วนตอนนี้ผมก็นี่ กำลังให้น้องไลฟ์สดนะฮะ ไลฟ์สดแบบ เตรียมตัวไลฟ์ทรงไลฟ์สด เพื่อจะเตรียมความพร้อมในการเปิดฤดูกาลอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกับซ้อมเพลงมาเลย เป็นไงครับน้องฟอส
ครับผม
โอเคโอเคใช่ป่ะ
คุณสวัสดีพี่แนนแม่ในครับ โอเคครับ โอเค
นี่ฮะ ก็คือ นักนักร้อง นักร้อง
บือบือบือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ทุกคนสามารถเริ่มปาร์ตี้ดาวได้แล้วนะครับผม ทุกคนก็สามารถส่งดาวแบบรัวๆช่วยกันได้นะครับผมเพื่อให้ผม
อ๋อ
ทะลุเป้าหมายในวันนี้นะครับ
ในไหนในจอต่อหรือในไหน
ใน ฟ้าครับผม
สีฟ้าแอปสีฟ้า
สี่นาทีนะครับทุกคนมาช่วยกันครับ
ศิลปินศิลปินที่อยู่ในสังกัด ของเฮียหน่อย
กินฮอดครับบริษัทที่แน่แน่ในว่ากินฮอดกินฮอดอยู่ใกล้ๆกันก็อย่าลืมเดี๋ยวนัดเจอมาเล่นด้วยกันได้นะครับพี่แนน
ดูดิเขาไม่สนใจผมเลยอ่ะ
คนของใจ
<laughs> เขาไม่สนใจ
ว่ายังไงครับพี่ออส
ฮะ
ว่าไงครับ
อ่าศิลปินส่วนใหญ่ศิลปินของเฮียหน่อยที่ดูแลเนาะจะมีการเข้าคอร์ส ร้องเล่นเต้นรำใช่ไหม
แมนครับผม
อืมมีร้องเล่นเต้นรำก็จะมี Academy นะฮะ Academy ไอ้ตรงนี้ก็เป็นห้องอะไรครับนี่เขาเรียกห้องอะไร
เขาเรียกว่าห้อง อะคาเดมี่
อันนี้เป็นห้องเล็ก แล้วก็จะมีที่บ้าน
ใช่ครับ
อืม
โอ้ลายห้อง
หลายหลายห้องมากหลายห้องมาก อันนี้ก็
ก็จะมีอันนี้จะเป็นไม่ใช่ห้องกระจก แต่ตรงนั้นจะเป็นห้องกระจก
เออ
เอาไว้เบิ่งสรีระเจ้าของ
ไอห้องนี้ไม่ทำอะไรไว้โชว์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไว้เอาไว้ให้ไลฟ์สดแล้วกัน
เอาไว้ให้ไลฟ์สดใช่ครับเป็นห้องไลฟ์สดครับพี่ออส
อ่าต่อต่อเลยไลฟ์สดตามสบายเลยเออ อุ้ยมีคนส่งดวงดาวมาด้วย อุ้ย
โอ้
อู้
ทุกคน ผมว่าเนี่ยสามนาทีไม่ไกลเกินเอื้อมนะครับทุกคนครับ
เราปักหมุดได้ไหม
ได้ครับ
มีถาม เอฟ ซี ว่าจะมีใครจะให้คะแนนเราป่ะ
มีใครอยากให้ไหมครับ มีใครอยากให้ไหมเดี๋ยวผมปักหมุดให้
ให้คะแนน
ให้คะแนน
ปักหมุดในนี้นะในเฟซเอ้ยในติ๊กสีฟ้า เกือบสวยแล้วกู
ไม่ใกล้ค่ะ ตอนนี้อยู่สมุยอยู่สัน
อันนี้ทีมงานนะทีมงานอยู่อยู่หลังบ้านนะครับ ไม่ทำอะไรนะครับ เล่นโทรศัพท์ อ๋อถ่ายคลิป
สวัสดีครับ
ให้กำลังใจถึง
สวัสดีและสวีดัสพี่หมอกี้ด้วยนะครับอ๋อ
พี่หมอกกี้พี่หมอกกี้คือ
พี่หมอกี้
ที่ที่ไปกิน
ใช่ครับ
เฮ้ยวันนี้หิวเลยดิ
วันนี้หิวอะไรครับพี่ออสพี่ออสวันนี้อยากกินอะไรครับ
อยากกินอะไรเนี่ยไม่ได้กินนานมากเลยเขาเรียกว่าอะไร ลืมชื่อไม่เป็นไร
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กิน
สรุป
ลืมชื่อละ นี่ทีมงานหลังบ้าน วันนี้ทีมงานหลังบ้านจะดูช่องดีเลิศประเสริฐศรีว่าจะได้กี่วิวนะครับ <laughs> เอาเลยฟอสเอาเลย
แก่งเลิงจานสังหารใจครับ
จะร้องเหรอ
แน่นครับ
อุ้ยอยากฟังว่ะเอาร้องเลย
เพื่อนขอเขามากครับผม
เอาเอาเดี๋ยวก่อนจากกันเดี๋ยวฟังน้องฟอสร้องเพลงแก่งเลิงจาน
เดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวเพื่อนจะมองคลองหัวใจผมต้องร้องให้แบบว่าตามคำขอเลย
เออ
โอ้ใกล้จะครึ่งแล้วว่าทุกคนขอบคุณนะครับที่ส่งดาวให้ผมสองร้อยห้าสิบสี่ดวงนะครับผลงานเพลงของพี่สอนสินชัยนะครับทุกคนขออนุญาตด้วยครับผมดินเนอร์ริมน้ำวิวงามงามเมื่อยามรักหวานวันนี้ที่แกงเลิงจานทรมานหัวใจแท้นอนัดอายมาคอยแต่น้องก็ควงเขามาเคลียร์คลอสวีทกันหวานมันคุยอ้อบอกแค่เลยนอสายตาคน
เดี๋ยวเสียชื่อไป หาคนเลยไป เสียชื่อตั้งสิ
มองละบ่สงสารแน่บ่น้องสายตาอ้ายที่เหลียวมองยามเห็นเออน้องนั้นควงสายละเบิ่งวิวแกงบ่สดใสเจ็บในในอกข้าสายเห็นแฟนอายเบียดไหลเข้าละเจอจังจังเห็นเขานั่งกอดเจ้าอายกอดเขาน้ำตาไหลละแกงเลิงจานสังหารใจเจ้าเปลี่ยนใจโอ้ยน้ำเขาจอย
ลุกลุกดิลุกดิ
อ้าวลุกแล้วครับ
เข้าไป เข้าไป เห็นปะ
เห็นครับอ้า
เข้าไป
เอาฟอน
เข้าไป
ลมวอยวอยแดดอ่อนๆก่อนตะวันตกดินเราเคยฟินดินเนอร์ด้วยกันสองคนแต่วันนี้รักพี่มีเขามาปนน้ำตาห นบนแก่งเห็นเขากอดกันเคยสัมพันธ์แต่วันนี้เราไร้ค่า หมดราคาในสายตาเจ้านั้น แก่งเลิงจานน้ำบ่เคยขาดสักวัน แต่ทำไมเธอแลงน้ำใจต่อกัน ตัดสัมพันธ์ผู้บ่าวเมืองสารคาม ผู้สาวบ้านไหนเนี่ยสองคนเนี่ย
สาวสารคามค่ะ
เอ้า มองริมน้ำเดือแกงเลืองจานแต่ท่านน้ำกองใหญ่มองริมน้ำเดือแกงเลืองจานแต่ท่านน้ำกองใหญ่ใจคนบ่กวางละคือน้ำแข็งเลยควงเขาเย้ยก้อยขี่มาคอยเหงาสายว้อยผู้เดียวคืออายเป็นคนไพ่พี่ชายพ่อหูอยู่บ่บอกกับหูว่าจบแล้วหักเอาไอ้กับเจ้าอยู่แกงเลืองจานเคยสาบานต่อกันน้อน้องคนใจหอมได้มาลอยให้เจ้าคือขี่ใส่ใจของไอ้คักแน่หักหลายคักแท้คนแท้แม่น เฮา เขาควงกันดูตะวันตกดิน ไอ้น้ำตารินริมแก่งเห็นเขากอดกัน อยากมุดหาดทรายหลบหนีไอ้สายตาคู่นั้นเขาฟินดินเนื้อหวานมันแต่เรานั้นกลั้นใจ ลืม แก่งเลิงจานเขามาเริงใจ หนุ่มสาวสดใสปล่อยใจให้มาดูดดื่มเห็นภาพบาดตาว่าต้องบอกลาก็รู้ว่าลืมสุดท้ายไอ้มานั่งซึมหาดทรายเดียวได้น้อยใจ อ้าวอ้าว บอนเคยนัดกันเคียงไก่ บอนเคยนัดกันเคียงไก่ให้ได้น้องควงเจ้าแทนทีแกงเริ่มจากบ่เคยเล่นจำจี จำจีอ้อยจำจีจำจีเขาเซลฟี่เซลฟี่แม่นคู่กันแขนขาสั่นใจอายอ่อนแรงเหลือแห้งแพงสัญญาหักไว้แกงเริ่มจานบ่เคยสาบานไว้ ควงเขามาสังหารใจ แค่น้องน้องเออ
เอ
ขอบคุณครับอุ้ย
๊
มือนี้มีหางเครื่องพร้อมพี่น้อง
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว น้องๆต้องมาน้องๆต้องมาแบบว่าให้ความรู้ก่อนมานี่มานี่
ไม่ ไม่ประเด็นก็คือถ้าจะร้องเพลง
ก็เกิดไอเดียเยอะเลย
อ่า เดี๋ยวมาบอกให้พี่ฟังก่อนว่า